เทศกาลที่หนึ่งที่หนึ่งวันหยุดเทศกาลแทนที่จะเป็นวันหยุดของการ พักผ่อน หรือการ บำเพ็ญภาวนา หรือเรียกว่าสมควรที่หยุด สำหรับการพักจิตซะมากกว่า วันหยุดไหนก็ตามแต่นะหยุดพักจิตเสียบ้าง ให้ร่างกายมันอ่อนล้ามามาก ทั้งขวักไขว่ขวนขวายทำการทำงาน เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว สมควร ที่จะพักจิตบ้าง ในแต่ละวันแต่ละวันธรรมชาติของจิต มันไม่มีที่พัก มันอ่อนล้าอ่อนกำลังจิตมันไม่เคยได้พักผ่อน เมื่อจิตมันไม่พักเลยทีนี้นะ มันก็ไม่มีกำลัง กำลังทางจิตไม่มีเอาสติปัญญามาแต่ไหน ดังนั้นจะเรียกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลการบ่มบำเพ็ญ ภาวนา เป็นการสั่งสมกำลังทางด้านจิตใจของเรา เอาภายนอกมันเหนื่อยก็เหนื่อยไป แต่ภายในนี้ต้องมีกำลัง เนี่ยท้องอิ่มแต่จิตใจหิวโหย เป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวช ท้องอิ่ม จิตใจมันหิวโหย เป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชเนี่ย แต่ว่าท้องอิ่มจิตใจมันอิ่ม เลี้ยงร่างกายอย่างไรก็เลี้ยงจิตอย่างนั้น ดูแลร่างกายอย่างไรก็ดูแลจิตใจอย่างนั้น รักษาทรัพย์อย่างไรก็รักษาจิตใจอย่างนั้น มันถึงจะสมดุลกัน เนี่ยคนเรามันไม่รู้จากจุดนี้ อยากจะเอาความสุขอย่างเดียว อยากจะได้อยากจะมีอย่างเดียวอยากจะได้ความสุขอย่างเดียว ถ้าเขาไม่รู้ว่าความสุขที่ เขาแสวงหาต้องการกัน สุดท้ายเป็นความสุข อันเป็นเหยื่อล่อของความทุกข์ทั้งนั้น สงบดีกว่า สงบกายสงบวาจาสงบใจ นัตถิสันติปรมังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะ อย่างนี้ที่เขาร้องรำทำเพลงกันดื่มเหล้าเมายา เมาสุรายาฝิ่นอะไรต่างๆมีทุกข์เขาก็วิ่งหาเรา มีความทุกข์เขาก็วิ่งหาขับหาบาร์ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นสามารถบรรเทาความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเขาได้ แท้จริงแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือความสนุกสนานเพลิดเพลิน มันไม่ใช่ความสุข เมื่อมีความทุกข์ก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นเครื่องสนุกมาทำให้เกิดความสนุกสนานให้ปรากฏขึ้น กบเกลื่อนกันไปเป็นวันเป็นวันเป็นวันไป สุดท้ายมาแล้วความทุกข์ที่มีอยู่ก็ไม่ห่างหายไปจากจิตใจ เพราะมันเกาไม่ถูกที่คันมันก็เลยไม่หายคัน นี่ว่าเกาไม่ถูกที่คัน การแก้ปัญหาด้วยวิธีอย่างนี้ เรียกได้ว่า เป็นการแก้ปัญหาด้วย อุปมาเปรียบเสมือนกับเอาขี้เป็ดมาเช็ดขี้ไก่ ขี้เป็ดก็เหม็นอยู่แล้ว ขี้ไก่ของเดิมก็เหม็นอยู่แล้ว เป็นการแก้ปัญหาชนิดที่เรียกว่าเอาขี้เป็ดมาเช็ดขี้ไก่ไม่หายเหม็น เรียกว่ากลมเกลื่อนกันไปเป็นวันเป็นวันเป็นวันไป อย่างผู้มีปัญญาศึกษามาปฏิบัติ เพิ่งมองเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่สมควรจะเกิดขึ้น แล้วการดับทุกวิธีนี้ ไม่ถือว่า ไม่ถือเอามาเป็นประมาณเพราะมันไม่สามารถจะดับทุกข์ได้ มันดับทุกข์ไม่ได้จริง พระพุทธศาสนา ศาสนาธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์ ถ้าย่อลงมาในเรื่องเดียวคือการดับทุกข์ล้วนๆเลย อย่างความทุกข์ที่มีในตนตัวเนื้อหนังของเรา มันก็มีอยู่ทุกผู้ทุกคน ทุกคนต้องรู้ทุกข์เพราะความเจ็บไข้ความเหนื่อยความเมื่อยความปวดตามแข้งตามขาตามเนื้อตามหนัง ทุกข์หิวทุกข์กระหายทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบา เป็นที่รู้กันเรียกว่ารู้กันทุกคนเพราะมีร่างกายที่เต็มด้วยความเจ็บความไข้ทุกคน เรียกว่ารู้กันทุกคน ไม่มีใครไม่รู้ในความทุกข์ประเภทนี้ วันวันหนึ่งไม่เจ็บตรงหนึ่งก็ต้องเจ็บตรงหนึ่งนั่งนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์ ทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบาทุกข์หิวกระหาย ทุกข์เหนื่อยทุกข์เมื่อยทุกข์เจ็บทุกข์ไข้ ถือว่ามันมีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าสามารถบรรเทาเยียวยาได้ โดยปัจจัยสี่แล้วทุกประเภทนี้มันก็เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆสุดท้ายมาในโลกนี้ไม่มีอะไร มีแต่ทุกข์เกิดกับทุกข์ดับ มีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับทุกข์ที่ดับไป มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นและทุกข์นั่นก็ดับลงไป มันจะวนอยู่โลกอยู่อย่างนี้ มันจะวนอยู่อย่างนี้ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นและดับไป แต่ส่วนมากจิตใจที่ไม่เห็นความเป็นจริงของธรรมชาติ ในเรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเป็นทุกข์เรื่องอนัตตา ไม่สามารถที่จะควบคุมให้เป็นไปตามต้องการได้ จึงเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเรา รูปร่างกายนี้เป็นตัวเราเป็นชีวิตของเราเป็นจิตใจของเรา เป็นตัวเราเป็นของของเราอัตตาเป็นตัวเรา อัตตานิยาของของเรา มีคำถามที่ เป็นคำตัดบทขึ้นมาเพื่อคิด จะเอาสิ่งที่ไม่เที่ยงนี่หรือมาเป็นเรา จะเอาสิ่งที่ไม่เที่ยงนี่หรือมาเป็นเรา จะเอาสิ่งที่มันเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายนี่หรือเป็นเรา จะเอาสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่หรือมาเป็นเรา แม้กระทั่งไอ้ตัวจิตนี่ไม่มีรูป ร่างกายด้วยความแก่ความเจ็บความตายก็ตามแต่นะ มีแต่สภาพของความรู้สึกคิด ไม่เพียงไม่มีแค่รูปร่างเท่านั้นไม่เพียงไม่มีแค่รูปร่างไม่มีแค่ ตัวตนเท่านั้น แถมยังไม่เที่ยงอีกด้วย เนี่ยแต่ละวันแต่ละวันนะไม่รู้คิดเรื่องอะไร หมดเรื่องหนึ่งกระโดดไปเรื่องหนึ่งหมดเรื่องหนึ่งกระโดดไปเรื่องหนึ่ง เป็นอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่ตาม วัฏจักรของมัน คิดดีก็มีคิดไม่ดีก็มี รู้สึกดีก็มีรู้สึกไม่ดีก็มี สมควรที่จะเรียนรู้ ก็เพราะว่าจิตใจนี่นะ เป็นสัมเพธัมมาอนัตตา ก็เพราะว่าจิตใจนี่นะ เป็นสัมเพสังขารานิจจาสัมเพธัมมาอนัตตาติ ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราที่ไหน ด้วยความที่ไม่เคยรู้มาก่อน จึงมายึดถือเป็นตัวเราเข้าซะ เมื่อยึดถือเป็นตัวเราแล้วอยากได้มาเพื่อเราต้องการมาเพื่อเราไม่อยากให้เกิดขึ้นในเรา เช่นไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย นั่นเป็นอย่างนั้นนะ ความไม่อยากก็คือความอยาก ในขณะที่มีความอยากได้อย่างนั้นแต่บังเอิญไม่ได้ ไปได้อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องการ เรียกว่าวิภวตัณหา วิภวตัณหามันก็มาจากกามตัณหา มาจากภาวะตัณหา เมื่อมีทั้งสามตัณหานี่นะเรียกว่าเจ้าแห่งภพชาติ ความปรารถนาต้องการเนี่ย แล้วต้องการอะไรล่ะ สิ่งต่างๆทั้งปวงในโลกนี้เป็นอะไร เกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตาย เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงดำสลายลงไป มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ แล้วจะหวังอะไรได้บ้าง โลกอันนี้นะโลกใบนี้นะ เต็มด้วยความแปรผันเปลี่ยนแปลงเต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มด้วยสภาพแห่งการ แห่งความไม่เที่ยงเป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้น เรียกได้ว่าฝากฝังอะไรไม่ได้เลย วันวันหนึ่งวันวันหนึ่ง อย่างนี้เป็นเทศกาลนั้นเป็นเทศกาลนี้ มีไว้เพื่อเป็นกุศโลบายสำหรับการทำคุณงามความดีทั้งนั้น ที่มีความเกี่ยวข้อง หลักทางพุทธศาสนาแท้จริงแล้ว ทางพุทธศาสนาไม่มีประเพณีต่างๆเหล่านี้ แต่ที่เอื้อเฟื้อหรือผ่อนปลนลงไปได้ก็เพื่อว่า จะเป็นเครื่องที่จะชักจูงหรือเป็นสายทางแห่งการก้าวสู่คุณงามความดีในการประพฤติปฏิบัติ สุดท้ายมาแล้วไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆแล้วแต่ ต้องการที่จะมุ่งไปสู่การดับทุกข์ชนิดที่ว่าต้องการดับทุกข์ชนิดถาวร ดับทุกข์ดับแบบชั่วคราวนี่ไม่ถือเอามาเป็นประมาณ เพราะมันทำไม่หมด มีการมองถึงพิจารณาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนั้นถึงจะทราบ สุดท้ายมาแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของของเรา ฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจกับกาลเวลาอย่านิ่งนอนใจกับเทศกาลนั้นกับการเทศกาลนี้ อย่าหลงไปยึดถือมัน สุดท้ายมามันก็มีกับมืดกับแจ้งมืดกับแจ้งมืดกับแจ้ง ในวันอาทิตย์วันอาทิตย์ 13 เมษายน วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตัวมันเองมันรู้จักว่ามันชื่อวันอาทิตย์ไหม มันไม่รู้ตัวมันเองมันรู้จักว่ามันชื่อวันจันทร์ไหม ตัวมันเป็นตัววันตัวเวลาเนี่ยมันรู้จักว่ามันชื่อวันอังคารไหม ตัววันตัวเวลามันรู้จักว่ามันชื่อวันพุธไหม มันรู้จักว่ามันชื่อวันพฤหัสศุกร์เสาร์ไหม แม้แต่ตัวมืดกับตัวแจ้งมันก็ยังไม่รู้จักตัวมันว่ามันมืดหรือมันแจ้ง แต่มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นจะกล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นจะไม่กล่าวถึงก็เป็นอย่างนั้นกาลเวลาทั้งหลายหรือเครื่องหมายสมมติต่างๆเพื่อทราบ สมมติบัญญัติไว้เพื่อทราบเพื่อให้รู้จักการรู้จักเวลา สุดท้ายมาแล้วทราบแล้ว จะทำยังไงทีนี้ ก็คำถามที่นี้นะว่าจะทำยังไงทีนี้ จะทำตนเองนั้นให้ดีได้อย่างไร ไม่ให้มันอยู่เท่าเก่า ต้องการที่จะเหมือนลูกกว่าเก่าต้องการให้มันฉลาดกว่าเก่าต้องการที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกว่าเก่าต้องการความเอาจริงเอาจังกับตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งหมดไปหมดไปหมดไปอยู่มาอยู่รอวันตาย ไม่เกิดสาระประโยชน์อะไร อยู่ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เนี่ยเรียกว่าหาสาระอะไรไม่ได้มากนัก เพราะเนื้อหนังร่างกายได้ทุกสรรพสิ่งในโลก ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่การมันอยู่ในสิ่งการได้อาศัยอยู่ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระเพราะมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้นะ ก็อาศัยความแปรผันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ เป็นบันไดไต่เต้า ก้าวเข้าไปสู่จุดสูงสุด เนี่ยนี่วันไต่ เต้า ก้าวไป ไม่ได้ย่ำตอกต่อยอยู่อย่างเดิม พูดง่ายๆว่าวันวันหนึ่งนะทำยังไงเราจะพัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น หรือเจริญมากขึ้น เราอย่านิ่งนอนใจอย่าวางใจ ทำไมถึงเรียกว่าอย่างนั้น ก็ต้องสังเกตตัวเองนะ วัน วันหนึ่งเนี่ย เรามีอารมณ์อะไรบ้างอารมณ์ชอบใจอารมณ์ไม่ชอบใจ อารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจ มีความพอใจมีความไม่พอใจ มีความโกรธมีความหงุดหงิด ถ้าแม้อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ปรากฏขึ้นนะ ก็แสดงว่ากิเลสมันมีอยู่ภายในจิตใจของเรา ก็ตั้งคำถามขึ้นนะ ทำอย่างไรจิตของเราเนี่ยจะ เบาบางจากกิเลสต่างๆเหล่านี้ได้ จะทำอย่างไรเนาะกิเลสทั้งหลายจะหมดไปจากใจของเรา ก็ต้องหาวิธีในการประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าการอยู่อย่างเก่าไม่ได้แล้ว เนี่ยการดำรงชีวิตอยู่ไปเป็นวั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 นหนึ่งรอวันตายไม่ได้แล้ว ต้องรีบทำความภาคความเพียรในด้านจิตใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา จนทั้งว่า อำนาจอารมณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในขณะที่มีการกระทบกระทั่ง ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เพราะตัวจิตตัวใจเนี่ยมันเบาบางจากความยึดมั่นถือมั่น หรือเรียกว่าละหมดเลยสิ้นเชิง นี่ทำยังไงถึงจะละได้ก็ต้องมองเห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่มองเนื้อหนังร่างกายและจิตใจนี้เป็นอนัตตา นี่เป็นสิ่งที่พุทธบริษัททั้งหลายสมควรที่จะศึกษา เรื่องอนัตตาอนัตตาอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตน นี่พอศึกษาเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตนแล้ว มันก็ย่อมสามารถรู้ได้ รู้ในว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสมบัติยึดมั่นถือมั่น จะหมายว่าเนื้อหนังร่างกายเป็นเรามันหมายไม่ได้ความเป็นของเกิดขึ้นมาตาย เป็นเพียงแค่ของอาศัยอยู่ชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้น จะหมายเอาตัวจิตเองก็หมายไม่ได้ เพราะตัวจิตเองไม่มีรูปร่างโดยอันสามัญลักษณ์ เป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์นี่เราต้องสังเกตตนเองนะสติสัพพะสัมปติสยา สติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวง อันนี้สำคัญมาก สติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวงสำคัญมากทีเดียว นี่ศึกษาเพื่อปฏิบัติ ดูจิตดูใจของตน ดูมันเห็นชัด ว่าอะไรต่อมีอะไรต่างๆในโลกนี้ เป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาและก็ผ่านไป แม้กระทั่งตัวจิตนี้ก็เหมือนกัน มาเกิดมาตายไปตายไปเกิดไปเกิดไปตาย เวียนอยู่กับ วนเวียนอยู่กับอำนาจนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอยู่อย่างนั้น เมื่อเห็นแล้วว่าเป็นอยู่อย่างนั้นนะ รีบภาวนาหาอุบายในการถอดถอนอำนาจแห่งความสำคัญมั่นหมาย ภายในตัวจิตตัวใจของเรา ให้หมดไป อย่าปล่อยวันเวลามันล่วงไป มันก็แค่สมมุติเอามาดูนี่วันสงกรานต์ วันมหาสงกรานต์วันอาทิตย์ วันที่ 13 เมษายน 2568 มันเป็นแค่ชื่อ แต่ความเป็นจริงของมันนะมันก็คือมืดกับแจ้ง มีแต่มองว่าการเวลาเนี่ยมันไวมากวัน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 หนึ่งเร็วมากเร็วมากทีเดียว แป๊บเดียวนะเร็วเร็วมาก เนี่ยว่าวันวันหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรได้อย่างเต็มที่เลยค่ำแล้วนะแจ้งไปค่ำไป การเวลาหมุนไปเร็วมากเร็วมาก ในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะมาชะล่าใจไม่ได้ จะมาปล่อยจิตใจให้ไปตามอำนาจในการสัมผัสถูกต้องด้วยกระแสของโลกไม่ได้ พูดง่ายๆว่าตามใดที่ วิหารธรรมยังไม่ปรากฏขึ้นภายในจิตนะรีบสร้างวิหารธรรม คือมีธรรมเป็นที่พึ่งภายในจิตใจของตน นี่คำว่ามีธรรมเป็นที่พึ่งพาในใจของตนแล้วธรรมที่จะเป็นที่พึ่งพาในจิตใจของเรานั้น มันก็ต้องเกิดขึ้นจากสติปัญญาที่สั่งสม สติปัญญาที่สั่งสมมันก็ต้องเกิดขึ้นจากการสำรวมจิต ในการสนใจที่จะดูแลจิตใจตนเอง เชื่อได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่แน่นอนสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนี่ยจงยึดถือธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเทียบเคียง ศึกษาพิจารณาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา เนี่ยว่าอย่าปล่อยให้มันเวลามันล่วงเลยไปเปล่าเปล่า นั่งก็มีพุทโธนอนก็มีพุทโธยืนมีพุทโธเดินมีพุทโธ กินดื่มพูดคิดมีพุทโธนั่งถ่ายนั่งถ่ายบอกมีพุทโธอาบน้ำชำระร่างมีพุทโธ นั่งไม่มีพุทโธพุทโธนั่งไม่พุทโธมันนั่งหายใจทิ้ง นอนไม่มีพุทโธมันนอนหายใจทิ้ง เดินไม่มีพุทโธเดินหายใจทิ้ง ยืนไม่มีพุทโธยืนหายใจทิ้ง สุดท้ายมันจะลมหายใจนะที่หายใจเข้าหายใจออกทิ้งไปด้วยความประโยชน์ เรื่องสติเรื่องปัญญาไม่ได้ พยายามที่ทำให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของเรา นี่จึงเรียกว่าถูกกาลเวลากลืนกินสัตว์โลก ห่อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้ว บ่มีแขวกินคนใด เนี่ยภาษาอีสานโบราณว่า คำว่าฮ้อนก็ฮ้อนกว่าไฟ คำว่าใส ก็บ่ใสกว่าแก้ว แก้วคำว่าใสแล้วก็ยังบ่สู้ คำว่าฮ้อนฮ้อนกว่าไฟ คำว่าใสก็แม่นใสกว่าแก้ว อันนี้บ่มีเขียวมันกินคนใด หลวงตามหานั่นมันว่า ร้อนกว่าไฟก็คืออะไร ราคะโทสะโมหะ ราสักขีนาโดสักขีนาโมหะขีนา ไฟแห่งราคะเผาผลาญใจ ไฟแห่งโทสะเผาผลาญใจ ไฟแห่งโมหะเผาผลาญใจ อย่าว่าไฟทั้งสามประการนี้ มันร้อนกว่าไฟธรรมดาเนี่ยอย่าว่าฮ้อนฮ้อนกว่าไฟ คำว่าใสกว่าแก้ว คือพระรัตนตรัยสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนะ ผมระลึกถึงคุณขององค์พระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือคุณของพระธรรม ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ ผู้ดำรงศีลวัตรอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เรียกว่ารัตนตรัยสาม อันนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นศาสดาของเรา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระบรมศาสดาของเรา เป็นองค์พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ ที่ค้นพบความเป็นพุทธะแห่งจิต องค์พระธรรม สิ่งใดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไปแล้ว นั่นคือสภาพมีธรรมชาติทั้งหลายมีความแปรผันเปลี่ยนแปลง เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นอริยสัจสี่ เป็นปฏิจจสมุปบาท เป็นธรรมที่นำพาจิตใจของเราให้หลุดพ้น สามารถชำระจิตใจของเราให้สะอาดผ่องแผ้วได้ พระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ภายนอก นี่ก็เป็นพระองค์นั้นครูหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เรา เรียกว่าใสกว่าแก้ว ก็นำเอาองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งพาในจิตใจของเรา ตอนถือเอาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือการสำรวมระวังภายในจิตใจของเรานั่นเอง ในองค์พระพุทธเจ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์พระบรมศาสดาของเราค้นพบวิถีแห่งความเป็นพุทธภายในจิตของพระองค์ ยังนำเอาแนวทางการปฏิบัติที่จะก้าวเข้าถึงความเป็นวิถีแห่งพุทธ คือจิตอันเป็นพุทธะจิตอันเป็นพุทธะ เป็นที่พึ่งของเรา ก็หมายถึงสติปัญญาที่รู้อยู่ภายในตัวจิตนั่นแหละ ภาวะพุทธะแห่งจิตนะ จิตที่ค้นพบจิตตนเองนะเรียกว่าค้นพบความเป็นพุทธะหรือผู้รู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นั่นหมายถึงมีคุณพระพุทธเจ้า องค์ที่เป็นธรรมะภายในจิตของตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นคือความฉลาดรอบรู้ภายในตัวจิตของตน เนี่ยคุณของพระธรรม ธรรมะ จิตที่เห็นสภาพทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น นี่ก็มาจากความเห็นว่าเป็นพุทธะ ในขณะเดียวกันชีวิตต้องดำรงต่อไป ต้องเกี่ยวข้องกับการแสวงหาปัจจัยสี่หรือมีต้องแสวงหาปัจจัยสี่ในการเยียวยารักษาบำรุงบรรเทากันไป ต้องเกี่ยวข้องกับการสัมผัสถูกต้องทุกรูปแบบ เนี่ยต้องอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับสังคมโลก เนี่ยการกระทบกระทั่งการสัมผัสรับรู้ต้องเต็มไปหมด จึงต้องอาศัยพระสงฆ์พระสงฆ์ที่เกิดขึ้น จากความเป็นพุทธก็คือการสำรวมระวัง ของจิตตนเองนั่นแหละคือพระสงฆ์ นี่เรียกว่าสติในการสำรวมนั่นแหละคือพระสงฆ์ ส่วนครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า แต่ละองค์ท่านก็ทำของท่าน ท่านก็หาพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะในใจของท่าน ท่านก็หาองค์พระธรรม นี่ธรรมะภายในจิตใจของท่าน ท่านก็หาพระสงฆ์ในใจของท่านเหมือนกัน นี่เมื่อมาพระเถรเณรที่ฆราวาสญาติโยม สามารถ นำจิตนำใจตนให้เข้าถึงความเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์ที่เป็นธรรมะภายในจิตใจของเราได้แล้ว จึงเรียกว่าเป็นผู้มีวิหารธรรมเป็นที่พึ่งภายในจิตใจของตน นี่จะว่าจิตที่มันใสโดย มันสว่างไสวมันแจ่มใส มันสะอาดเพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นจากพระรัตนตรัยสาม เนี่ยว่าใสกว่าแก้วมอง มันใสใสกว่าแก้วคือพระรัตนตรัยสาม ส่วนพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในประวัติศาสตร์เป็นผู้ค้นพบความเป็นพุทธะแห่งจิต และก็เอานำ วิธีในการทำความภาคความเพียรมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มาบอกสอนพุทธบริษัททั้งหลายอันมีภิกษุบริษัทเป็นต้น ให้ไปปฏิบัติก้าวเข้าสู่การถึงความดีเข้าไปถึงจิตในจิตของตน นี่มันถึงสภาพรู้ คือถึงความเป็นพุทธะแห่งจิต เดิม จิตแท้จิตเดิมจึงจะสามารถเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น นั่นก็เรียกว่าเข้าไปถึงองค์ของธรรมะ สังฆะก็คือความสำรวมตน นี่การมีสติในการเป็นเครื่องระลึกรู้ จิตที่คิดระลึกรู้จิตที่กระทำนี่ด้วยปัญหาของจิตใจของเรา นี่เรียกว่าเป็นพระสงฆ์ มีสติในการกำกับร่างกาย การกระทำทางร่างกายไม่ว่าจะทำอะไรมีสติกำกับไปหมด การกระทำทางคำพูดไม่ว่าจะพูดอะไรทุกคำมีสติกำกับไปหมดทุกคำพูด การระลึกด้วยความรู้สึกนึกคิดเรามีสติในเครื่องระลึกรู้คำกำอะไรปรากฏขึ้นมีสติปัญญาความรู้เท่าทันไปหมด นี่ไม่เรียกว่าเป็นพระรัตนตรัยอันที่เป็นสิ่งที่ใสกว่าแก้วธรรมดาได้อย่างไร นั่นก็สู้พระรัตนตรัยไม่ได้ นั่นคือความสว่างโชติช่วงด้วยปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนอบรมตนไว้ดีแล้วบ่มีแขวกินคนใด กาลเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ออกผู้ประมาท ชีวิตของเราถูกกาลเวลาคืนกินไปคืนกินไป เนี่ยกาลเวลาที่เต็มเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ว่ากาลเวลา มันไม่มีรูปร่างมันไม่มีตนไม่มีตัวมันไม่มีฟัน แต่มันกัดกร่อนชีวิตจิตวิญญาณ ของคนและสัตว์โลกให้หมดไปได้ เรียกว่าบ่มีแขวกินคนใด ในกาลเวลากืนกินชีวิตของสัตว์โลกผู้ประมาท เว้นไว้แต่ผู้ที่ไม่ประมาทผู้ที่มีจิตใจอบรมไว้ดีแล้วไม่ประมาท จึงเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลาโดยประการทั้งปวง ดำรงชีวิตที่เหนือกาลเวลาดำรงชีวิตที่เหนือโลกดำรงชีวิตที่เหนืออารมณ์ดำรงชีวิตที่เหนือ อนิจจังทุกขังอนัตตา จะว่าคำไหนมันถูกหมด ว่าแต่จิตใจของเรามันตั้งไว้ถูก เหตุฉะนั้นแล้วว่าอย่าละอย่าวางในการทำความภาคความเพียร มุ่งทำความภาคความเพียรทางด้านจิตใจตัวเองให้มาก เท่าที่จะสามารถทำได้ เอาพอไป